สวัสดีค่ะ มาพบกับแจ็คนะคะ กับช่อง Easy Food by chaya ค่ะ วันนี้แจ็คมาชวนทุกคนทำเค้กไข่ไต้หวันรสกาแฟค่ะ เค้กไข่เนื้อนุ่มละมุนละลายในปาก ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ค่ะ เนยสดจืด นมสด ไข่ไก่ แป้งเค้ก เกลือ ผงกาแฟ กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นกาแฟ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ สำหรับกลิ่นใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำนมสดไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะ พอนำนมสดออกมาแล้วก็ใส่ผงกาแฟ ลงไปในนมสดอุ่นนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนจนผงกาแฟละลายดีนะคะ แล้วก็นำเนยไปอุ่นในไมโครเวฟอีกเช่นกันค่ะ พอนำเนยออกมาจากไมโครเวฟแล้วนะคะ อาจจะยังมีส่วนที่ละลายไม่ดี เราก็คนให้เนยละลายให้ทั่วค่ะ จากนั้นค่ะก็นำนมสดที่ผสมกับผงกาแฟไว้นะคะ เทใส่ลงไปในเนยค่ะ เทส่วนผสมรวมกันแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พักส่วนผสมนี้ไว้ให้อุ่นค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะไปทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวนะคะ วันนี้จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะจำนวนห้าฟองค่ะ แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะ นำส่วนผสมของเนยแล้วก็น้ำกาแฟที่ทำไว้นะคะ มาใส่ในภาชนะค่ะ จากนั้นก็ร่อนแป้งและเกลือลงไปค่ะ เทแป้งเค้กและเกลือลงมาที่ร่อนนะคะ แล้วก็ร่อนส่วนผสมลงไปค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สามารถใช้ไม้พายหรือว่าเป็นตะกร้อมือก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครถนัดนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะข้นแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใส่ไข่แดงค่ะ ทยอยใส่นะคะ หรือว่าจะใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ วันนี้จะทยอยใส่นะคะ ครั้งแรกใส่ไปหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ต่ออีกสองฟองค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะเริ่มเหลวขึ้นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนส่วนผสมมีเนื้อเนียนนะคะ ถ้าใครจะใส่กลิ่นก็สามารถใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้แจ็คไม่ได้ใส่นะคะ ต่อไปค่ะเราจะไปตีไข่ขาวนะคะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ ใช้ไข่ขาวจำนวนห้าฟองนะคะ เป็นไข่ขาวที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกค่ะ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลค่ะ แจ็คจะทยอยแบ่งใส่จำนวนสามครั้งนะคะ ในขั้นตอนของการตีไข่ขาวจะจะใช้สปีดกลางค่ะ ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูนะคะ แล้วก็มีสีขาวนวลค่ะ มีลักษณะเป็นริบบอนนะคะ แล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะ อย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะ เค้กจะได้ไม่คาวนะคะ แล้วก็สามารถตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูได้ง่ายค่ะ พอตีส่วนผสมจนมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดอ่อนได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เราตีต่อด้วยสปีดต่ำนะคะ ประมาณ สามสิบ วิเพื่อตัดอากาศค่ะ ตีไข่ขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผสมกับส่วนของไข่แดงเลยค่ะ ตักส่วนผสมส่วนหนึ่งของไข่ขาวนะคะ ไปใส่ในส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมของไข่ขาวที่เราตักมานะคะ กับส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำไปเทใส่ในไข่ขาวที่เราตีได้นะคะ นำส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวที่เราผสมไว้นะคะ เทกลับลงไปในไข่ขาวที่เราตีไว้ทั้งหมดค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ห้ามให้ทำด้วยความเบามือนะคะ เค้กจะได้ไม่ยุบค่ะ แล้วก็ไม่มีอากาศในตัวเค้กมากค่ะ พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วนะคะ สี่เหลี่ยมค่ะ เทส่วนผสมหมดแล้วก็ใช้ไม้พายค่ะ เกลี่ยๆลงในพิมพ์ให้กระจายทั่วนะคะ แล้วก็เคาะพิมพ์เบาๆค่ะ เพื่อไล่อากาศ ต่อไปให้นำน้ำร้อนค่ะ เทใส่ลงในถาดที่เรารองอบนะคะ โดยให้น้ำร้อนสูงประมาณหนึ่งเซนของพิมพ์เค้กค่ะ จากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ เป็นไฟบนล่างค่ะ นาน หกสิบ นาที หลังจากนั้นก็อบต่ออีก ห้า นาที โดยนำถาดน้ำออกค่ะ พอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะ ให้เราทดสอบด้วยการเอานิ้วแตะๆที่ผิวเค้กนะคะ ถ้าผิวเค้กตึงๆ แล้วก็ไม่ยุบลงไปนั่นก็คือสุกแล้วค่ะ จากนั้นก็ยกเค้กออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วก็แกะกระดาษที่รองพิมพ์ออกนะคะ เพื่อระบายความร้อนค่ะ เนื้อเค้กที่ได้นะคะ มีความเนียนสวยเลยค่ะ แล้วก็หอมกาแฟค่ะ ได้เนื้อเค้กเนียนๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้อุ่นๆสักห้านาทีนะคะ แล้วก็มาตัดเค้กกันค่ะ หลังจากพักไว้เค้กก็ไม่ยุบนะคะ ยังนุ่มเด้งเหมือนเดิมเลยค่ะ เนื้อเค้กด้านในก็เนียนสวยเลยค่ะ เค้กนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็หอมกาแฟด้วยค่ะ จะใส่กาแฟแค่สองช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเข้มข้นก็อาจจะเพิ่มได้อีกค่ะ เค้กไข่สูตรนี้นะคะ รสชาติเนื้อนุ่มละมุนละลายในปากมากค่ะ รสชาติหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็ได้รสกาแฟเข้มข้นกำลังดีค่ะ แต่ถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มกาแฟเข้าไปอีกได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by chaya ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ